มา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 ปลาคอนโดมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปนะ ปลาคอนโดปลาคอนโดเดี๋ยวจะลงไปหรอก เดี๋ยวนี้จะละเม็ดป่ะ ปลาคอนโดปลาคอนโด ปลาคอนโดมาแล้ว
เฟรมได้ป่ะไหนนี่บ่ ที่พ่อกับเฟรมได้
ปลาคอนโดครับปลาคอนโด
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนน้ำบ่ เอาตัวง่ายๆเปลี่ยนน้ำออกบ่
คนเดียวปลายัง ปลาในหรือปลานี่
ข้างในข้างในข้างในไปข้างใน
เอาตัวใหญ่ๆ
ข้างในข้างใน
ใหญ่แล้วบ่น่ะ
โอ้ตัวน้อยอยู่เนี่ยตัวน้อยอยู่
นี่อ่างคุณไปเลือกเอาตัวข้อสร้าง
ปลาคอนโดครับปลาคอนโด
ปลาไหนเหรอ
เอาพอแล้ว มาไปปลาคังเลอ มาครับครับมาดูมาเรามาปลาคอนโด
บักละ ไปเก็บให้มันติ้วไปส่งยายด้วย
เฮ้ย น้อย
ฮะฮะ
อันนี้รุ่นนี้เนี่ยคู่น้อยนั่นนี่
จ้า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 
โลละ60 120
เออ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 โอ้120
เอา
น้องร้าน120
2 โลกว่า เลยลดให้เลยเอา2 โล
จ้าจ้าโอเคโอ้ขอบคุณค่ะ
ลวดให้ตั้ง2 ขีด
ปลาคอนโดพี่น้อง
อัน คันนี้ขอบนี่ไม่มีรถนี่อยากที่แตกนี่ฮะนี่ บ่ครับคันเอาขึ้นเบิดมันตายช่วงนี้ให้มันไปเว้าเอง
จ้าจ้าโอเคโอเค
เพราะปลานี่ราคาบ่
เออเออเออหนูที่เว่าให้มันฟัง
โอ้กำพอดีมือเนาะผมเนาะ พอดีกำมือเนาะไปอ่อนรอด
ที่คอมนี่มันโอ้ยสันดานเลย
พอดีกำมือเขา
แม่นผู้ใดเอาให้มันนี่
ว่าละ
กูไม่เครียดเนี่ย
ให้ได้เขามากำเอาเฮ็ดจะได้
ลุงอยากได้ผักติ้ว
นั่นน่ะสองต้นนี่หาเก็บออกพูดของเรื่อง
เออเนาะ
ยายมุ่นออกไปปะกู้กันสอบคุยนะมันก็ไปเอาน้องเขา
ได้แล้วเพิ่นน่ะเมื่อยข่อยกินแล้วมื้อนั่น ป้าข่อยอยากได้ไปอุดรข่อยสิไปหาผอจะรุ่น
โอ้ยนะ
เออเนาะข่อย
ปลาคันผู้ใดเป็นผู้สาวเลยให้
อยู่ดอกปลา
อย่ามาซื้อนี่เงินเบิด
เฮ็ดปลาแดดเดียว
ฝากผู้เฒ่าข่อยลืม
ผู้สาวซื้อไปเพิ่นแน่
เดี๋ยวข่อยมาซื้อให้ดอก
ท่านกี่ทีเงินแย่เงินอย่ามากิน กินได้น้ำ
ปลาคอนโดครับปลาคอนโด ปลาคอนโดครับปลาคอนโด
จะปลานี่ปลาอื่นบ่มีบ่
แต่ละเม็ด ปลาคอนโดครับปลาคอนโด
จะปลานี่กัน
เอ้าวิดีโอเฮ็ดดีๆด้วยวิดีโอด้วยหั่นบ่ต้องไป action ดอกวิดีโอเอาทั้งหัวทั้งหัว
ไป action อยู่หันเตี้ย
อ๋อเท่เท่ เอาเท่เท่มันสิตาย
ทั้งขวางโอ้ย